สถานีบริการน้ำมัน พี ที
ธนาคารออมสิน
ก็อยากมีใครสักคนจับจอง
แล้วฉันก็มองเธอมานาน
ก็อยากมีคนที่ดีต่อกันอยู่คนเดียวไปวันๆชักกลัวกับการไม่มีใคร คนเดียวลำพังหากหลงทางจะทำไง
มีตัวคนเดียวฝันอะไรก็หนักใจ
เวลามันแสงอยากระบายจะทำไงก็คิดแล้วเรื่องใหญ่อยู่เหมือนกัน
หากไม่ดูเป็นการรบกวนก็จะชวนเธอมารักกันถูกใจเธอมาตั้งนานรู้ไหม หากเต็มใจจะโดนรบกวนก็จะชวนมารวมหัวใจก็คิดว่าช่วยหน่อยก็แล้วกัน
ก็อยากให้เธอนั้นดูให้ดี
ว่าคิดเหมือนกันบ้างหรือเปล่า
อย่าปล่อยให้ตัวฉันมัวแต่เดาบอกกันมาเบาๆว่าที่จริงก็มีใจ คนเดียวลำพังหากหลงทางจะทำไง
มีตัวคนเดียวฝันอะไรก็หนักใจ
เวลามันแสงอยากระบายจะทำไง ก็คิดแล้วเรื่องใหญ่อยู่เหมือนกัน
หากไม่ดูเป็นการรบกวนก็จะชวนเธอมารักกันถูกใจเธอมาตั้งนานรู้ไหม หากเต็มใจจะโดนรบกวนก็จะชวนมารวมหัวใจก็คิดว่าช่วยหน่อยก็แล้วกัน
คนเดียวลำพังหากลงทางจะทำไง มีตัวคนเดียวฝันอะไรก็หนักใจ เวลามันแสงอยากระบายจะทำไง ก็คิดแล้วเรื่องใหญ่อยู่เหมือนกัน หากไม่ดูเป็นการรบกวนก็จะชวนเธอมารักกัน ถูกใจเธอมาตั้งนานรู้ไหม หากเต็มใจจะโดนรบกวนก็จะชวนมารวมหัวใจ ก็คิดว่าช่วยหน่อยก็แล้วกัน หากไม่ดูเป็นการรบกวนก็จะชวนเธอมารักกัน ถูกใจเธอมาตั้งนานรู้ไหม หากเต็มใจจะโดนรบกวนก็จะชวนมารวมหัวใจ ก็คิดว่าช่วยหน่อยก็แล้วกัน มารักกันเถอะ
สวัสดีคร
สวัสดีค่ะน้องๆทั้งสามคนเลยนะ
ับโอ้โหทำรายการเราสดชื่นขึ้นมาทันทีเลยเออ
เนาะ น้องพิมพ์น้องแพรแล้วก็น้องพราว
น้องน้องพริมมาเคยมาแล้วมาตอนสะใภ้เจ้าสัวถูกไหม่
ใช
อ่าออกอากาศก็จบไปแล้ว
ใช่เรตติ้งแบบว่านำทุกเรื่องเลยนำนำแบบยาวๆเลยนะ
เรียกว่าโมได้เป็นสัตวรรษโมได้เป็นสัตวรรษ
นี่นี่นี่เพราะว่านี่ยังไม่เลิกไม่เลิกคุยว่าไปเล่น
แล้วหน้าหน้าช่องสามเราก็ขับรถผ่านไปไอ้รูปเจ้าสัวมันก็ใหญ่เหลือเกิน เราก็กลัวมันล่วงมาทับคนนะสิ
โอ้
อือ
พอจบเขาก็เอาออกแล้วพี่ลงพอจบเขาก็เอาออกแล้วพี่ลง
คุยคุย คุยคุย พอจบเรื่องก็ออกเลยเปลี่ยนรีบเปลี่ยนทันทีแต่ว่าต้องถามก่อนสามสาวนี่สนิทกันได้ยังไงคะ
ก็เราเริ่มตั้งแต่เข้าช่องแล้วก็ได้มาเรียน acting ด้วยกันค่ะก็เลยเริ่มรู้จักกันตั้งแต่ตอนนั้น
อ๋อ ปกติดาราส่วนใหญ่เขาจะสนิทกันเพราะว่าเล่นละครเรื่องเดียวกันแต่อันเนี้ยสนิทกันจากการเรียน
ค่ะ
acting ของของสถานี
ใช
ใช่ค่ะสิบปีที่แล้วอะค่ะสิบปีที่แล้วอะค่ะ
่
โอ้โห
แต่ว่าของแพรกับพิมอะ
สิบปีที่แล้วหนูอยู่เท่าไหร่กันเนี่ย
ยี่สิบ
หนูจะบอกว่าแพรกับพิมอะเล่นละครด้วยกันมาก่อน
เอออ๋ออ๋อ
อ๋อ
แล้วค่อยมาเรียน acting ทีหลังค่ะ
อ๋อเหรอ
เขาเล่นก่อนเขาเล่นก่อน
ใช่แต่สองคนนี้เขาเจอกันก่อน
ก่อน
ก่อน
หน้านี้อยู่
แล้ว
เหมือนกันอีก
แล้วค่ะ
ก่อนเข้าช่องหนูมีไปถ่ายหนังสืออะไรเรื่อยๆก็จะได้เจอพ
อ๋อ
โอ
ริมค่ะ
้ แล้วบังเอิญบังเอิญพอพานเหมือนกันหมดเลยเนาะ
ใช่
แต่แต่พริมเนี่ยพริม
ใช่ค่ะ ค่ะ
มาเป็นนักแสดงเพราะจริงๆเพราะพราวถูกไหม
ใช่ค่ะ
เพราะอะไรเพราะอะไรเล่าให้ฟังสิ
คือจริงๆพาวในกลุ่มอะพาวเซ็นกับช่องสามก่อนคนแรกใช่แล้วก็
คนแรกเลย
อืม
พิมพ์ไปเจอกับพาวตอนถ่ายนิตยสารนี่แหละค่ะพาวก็เหมือนถ่ายรูปคู่แบบถ่ายรูปคู่ลง ไอ จี ยุคนั้นมันยุคบุกเบิก ไอ จี ค่ะ
อืม
ก็เหมือนผู้ใหญ่ที่ช่องก็มาเห็นรูปของพาวก็เลยบอกว่าเออลองชวนเพื่อนอะเข้าไปดูหน่อยอะไรอย่างนี้ค่ะก็เลืยได้เข้ามา
อืม อ มเป็นแบบนี้
นานไหมกว่าจะได้เข้ามาเซ็นสัญญาช่องสามอยู่ในวงการ
แป๊บเดียวเองเนาะปุ๊บปั๊บอะของตั้งแต่แบบบอกก็แป๊บเดียวพิมพ์ก็ได้เข้าไปเซ็นแล้วก็
ใช่เหมือนแบบปุ๊บปั๊บรับโชค
เพื่อนก็ได้ไปเป็นนางเอกซะแล้ว
โอ้
ใช่ค่ะ
แล้วหลังจากที่เซ็นแล้วว่าลูกนานไหมกว่าจะได้เป็นนางเอก
ไม่นานค่ะก็แต่ว่าช่วงนั้นอยู่ช่วงแบบกำลังเรียนมหาลัยด้วยปีสามอะไรเงี้ยก็ประมาณสองเซ็นแบบก็สองเดือนก็ได้เล่นเรื่องแรกสองสามเดือนค่ะ
โอ้ไม่นานนะพ่อ
ดอกไม้ดอกไม้ใต้เมฆป่ะเรื่องแรกอ่ะ
ไม่ไม่ใช่ค่ะไม่ใช่ค่ะเรื่องแรกผู้ดีอีสานค่ะเล่นเป็นแบบเป็นผู้หญิงใส่วิกปลอมตัวเป็นผู้ชายค่ะ
อ๋อ อ๋อ
เมื่อกี้คุยมาคือพริมกับแพร
ค่ะ
เล่นละครด้วยกันเล่นเรื่องอะไร
เนี่ยค่ะเรื่องผู้ดีอีสานนี่แหละค่ะ
ผู้ดีสาร
อ๋อผู้ดีอีสานนี่เลยเจอกันเรื่องนี้
ใช่ค่ะ
และสามคนพร้อมกันเลยมีไหมเรื่องเดียว
เลย
ไม่มีค่ะ
ยังไม่เคยแต่อยากลองเล่นด้วยกันนะคะ
จะมี ใช่
เหรอ
แต่คงไม่ได้ทำงานนะคะคงเล่นกัน
เอองั้น เอา สถานีสถานีอ่าดูหน่อยน้องๆอยากเล่นด้วยกันผมว่าน่าจะกระชากเรตติ้งได้นะ
คงจะสนุกเลยเนาะเนาะถ้าเล่นด้วยกันนะเนาะ
ใช่
ใช่
น่าจะกระชากเรตติ้งได้
บทเราก็คนละทางอยู่แล้ว
ใช่อ๋อจะบอกว่าไม่ทับลายกันอยู่แล้วทำอะไรเล่นด้วยกันได้
ใช่ไหม ไม่ทับลายกัน เออเพราะฉะนั้นเล่นเรื่องเดียวกันได้ค่ะ
อ่า
มีไหมทะเลาะกันเลิกคบเลิกคบอีนี่เฮ้ยมึงกับกูเลิกคบอีนี่ไปก่อนแล้วก็เออกลับมาคบกันมีไหม
ไม่ใช่ว่าสนิทกันในวงการคือในชีวิตจริงเขาก็สนิทกันนะคะไปทำกิจกรรมอะไรด้วยกันบ้างไหมลูกนอกเหนือจากการทำงานนะลูก
แรกๆก็นัดกันคาเฟ่หลังๆก็เริ่มไปออกทริปไปเที่ยวดำน้ำด้วยกัน
รู้ ได้ยินจตุรงค์ถามไหมใส่ชุดอย่างนี้เหรออ้าวเขาไปทะเล
ก็อยากจะรู้ว่าทำไมไม่มีแบบภาพแคบอะไรภาพ
ไปดูไอจีพวกเขา
ส่องเป็นประจำเลย
อ๋อเหรอไอ้พาวเหรอ
เออ